ท่านที่เกิดวันพฤหัส คิดว่าถ้าคุณเองทำงานอะไรอยู่ก็ตามวันนี้ช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังที่สุด คือผลงานที่คุณยื่นข้อเสนอไปแล้วการติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณเดือดร้อนในองค์กรเพราะฉะนั้นจะทำอะไรอย่าทำอยู่ในที่มืดพูดจาอะไรก็ต้องมีความฉะฉานเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคนบ้างนะครับอย่าไปไว้ใจใครมากนัก ส่วนการเงินคุณเองจะประหยัดแค่ไหนทำอย่างไรหนีไม่พ้นครับคนรอบตัวคุณก็ยังต้องใช้จ่ายเงินอยู่ เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นรายจ่ายครับที่คุณไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้สร้างความเดือดร้อนแน่นอนหากไม่รู้จักจัดระเบียบให้มันดี ส่วนด้านความรักคนรักครับคนรักที่มีดีอยู่แล้วใครยังไม่บอกรักใครยังไม่รับรักสำหรับคนที่ยังไม่มีความรักควรจัดการซะโอกาสดีมาถึงครับ